สวัสดีครับ พี่เดลต้ารันนิ่งวันนี้ก็อยู่กับการฝึกของน้องจูเนียร์ EP 3 พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะไปหน้าวัดอมรินทร์นะครับ เราก็จะมาฝึก เพิ่ม กล้ามเนื้อแขนให้น้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำท่ายากๆได้ในอนาคต ลุยกัน อันดับแรกเลย เราโน้มตัวลงไปก่อนโน้มตัวลงไปก่อนหาระยะก่อน ประมาณนี้ แขนเท่านี้ เอาที่รู้สึกว่าง่าย1 20 ครั้ง2แค่นั้นก่อนไม่ต้องขึ้นสุดลงสุด3หลังอย่าโกง ไป4 4 5โอเค 6แกนกลางลำตัวก็ยังไม่แข็งแรงนะเนี่ย7 8โอเคเก่งมาก9โอเค10ไป สู้ๆ11พักก่อน รออีกเซตหนึ่งมาดูคลิปก่อนว่าการวิดพื้นเป็นไง แหละเอาให้มั่นคง1 2 3ถ้ารู้สึกมันหนักให้ขยับตัวมาข้างหน้าอีก4ก็คือก้าวมาข้างหน้านิดหน่อยนั่นแหละ5นั่นแหละโอเคฟอร์มดีฟอร์มดี6สู้ตาย7 8คอยดูแข็งแกร่งกว่าเพื่อนในห้องแน่นอนในเพื่อนงงจูเนียร์มึงไปทำเหี้ยอะไรมาวะ วิดพื้นได้ไง7แล้วบ่8 9เก่งลำตัวด้วย10โอเคโอเคครับวิดเลย30 ครั้งเอา1 2ยังไหวอยู่จูเนียร์ง่ายๆ3นั่นแหละเก่งลำตัว ฟอร์มดีมากเลย4โฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้5 6โอเค7 8 9 10โอเคครับตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลย ไม่ทำไง อันดับแรกเลย เริ่มจาก ลำคอของเรา ซ้ายขวาซ้าย ขวา ก้ม เงย ซ้าย ขวา ก้ม เงยทำช้าๆซ้าย ขวาก้ม เงยตัวตรงๆซ้าย ขวา ก้ม เงยคราวนี้ หมุนคอไปทางขวา3 วง 1 2 สอง ถอดแว่นออกก่อนดีกว่าแว่น เกะกะอ่ะหมุนคอไปทางซ้าย3 วง 1หมุนช้าๆ 2 3อ่ะ คราวนี้เป็นเรื่องของแขนแล้ว หมุนแขน ไปข้างหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะคราวนี้หมุนกลับ10 ครั้ง อ่ะพร้อม1 <laughs> ไม่ตรงกันเลยเอาใหม่ <laughs> อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ต่อมาแล้วก็ชกแขนชกไปทางซ้าย 1บิดลำตัวด้วย 2 3บิดลำตัว 4 5 6 7 8 9 10ไม่บิดไปมา <laughs> บิดไปมาอีกอย่างนี้ชกซ้ายชกขวาชกซ้ายชกขวาใช่เหมือนเนี่ยทำไหล่ทำแขนแบบนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ ทั้งสองข้าง บิดลำตัว บิด หันตามปุ๊บ ใช่คอตามลำตัวไปถ้าอารมณ์เดียวกันแต่นี่เราชก มันจะยืดส่วนนี้ของเราอ่ะ ต่อมา ในส่วนของเอว แบบนี้ปุ๊บ1 2โอเค 3ทำช้าๆ 4 5 6 7 8 9 10โอเค ต่อมาทำ เรื่องของรถไป 1 2 3แพ้ให้จิกอกที่สุด 4 5ถูกต้อง 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อมาขาของเรา ขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะอีกข้างหนึ่ง 1 2ไม่ต้องไปไกลกันอ่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ ต่อมาสควอตอาขาออกนิดนึง ย่อตัวลง 1หัวเข่าไปตามปลายเท้า ย่อตัวนิดเดียว2นิดเดียวพอ3ไม่ต้องลงเยอะ4ถ้าเราแค่วอร์ม5 6 7 8 9 10โอเค ต่อมายืดขาออกอีก กดตัวลง ไปนี้ทางนี้ 1แล้วก็ 2 3 4 5 6 7 8เห็นทั้งสองคนไหมอ๋อม
เฮ้
9 10โอเค คราวนี้ขาไปข้างหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค สะบัดข้อมือสะบัดข้อขา โอเค ตอนนี้กระโดด ซ้อม เอาให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ โอเค
และสูงกว่าจูเนียร์อีก
ง่ายมาก ปึ๊บแล้วก็ เว้ย โอเคครับเขย่งข้อเท้า30ครั้งเริ่ม40ไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ขึ้นเยอะๆ 13 14 5 16 17 18 19 20อ่ะพักก่อน100 ครั้งไหวไหม ฮะ มาเอาเลยลุย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20รู้สึกร้อนที่น่องไหม แย้ม 2 3 นั่งลงนั่ง5 6 9 2 3 4หายใจไหม5 6 7 18 19 20พักก่อน มา2เข่าชี้ออกแบบนี้ 2เข่าไม่ชิดกันเข่าชี้ไปตามปลายเท้า3โอเค4 5แบบนั้นแหละ6 7ถูกต้องแบบนั้นแหละ8 9 10ปวดไหม11หรือว่าชิวๆอยู่12 13 14 15 6 17 18ไม่รู้19 20โอเค เก่งมาก เห็นไหมมีกล้ามขาแล้ว หรือโดนอะไร
ไปเมื่อวาน
โดนอะไร เดี๋ยว
ก็มัน แข็งแรง
มันแกร่ง อย่าไปกลัวนักรบต้องมีบาดแผลเนี่ยเต็มขา <laughs> นอนลง หายเหนื่อยยัง หายแล้วอ่ะเหมือนเดิมที่เข่าเข้า กอดใช่ตรงนี้เลยอ่ะถูกต้องแล้วอ่ะ พยายามมองไปข้างหน้าให้ได้อ่ะ2โอเค จับพยายามจับตรงหน้าแข้งตรงนี้แบบนี้อ่ะ3มันจะได้เข้าไปได้ลึก4คอไม่ต้องเยอะแค่นั้นคอแค่ยกขึ้นมานิดเดียว6ให้เราโฟกัสให้ช่วงสะโพกมันยกขึ้นก็พอ7 8จับตรงนี้9เราจับแยกออกกัน พอแล้วปล่อย จำความรู้สึกนี้ไว้ ตอนตีเข้ามาเกร็งขาด้วย11แล้ว 12 ไป 3เนี่ยความรู้สึกแบบนี้ โอเค14จำไว้ขามันจะดันหัวเข่าขึ้นมาแล้วเราก็เอามือจับหัวเข่าดึงไว้อีกที ลังกาหน้าประมาณนี้แหละ15 16ต้องไม่ต้องค้างไว้นาน17งั้นแหละประมาณ18ตั้งใจ9เก่งมาก20โอเค ไม่เอาแบบนี้ดิตายแบบนี้ตุยก้นหักตอนลงอ่ะ ขึ้นมานอนข้างบนให้มันสูงกว่านี้หน่อย โอเคพร้อมไหม อ่ะหนึ่ง ใช่จำไว้แทงเข่าขึ้นมาแทงเข่า เอามือจับดึงแล้วก็ปล่อย2ถูกต้องคลายออกคลายออกธรรมดา3คลายออกคลายออกง่ายๆเลยแบบนั้นแหละถูกต้องนะ4แทงเข่ามือจับดึงเข้ามา ปล่อย5จำความรู้สึกนี้ไว้6เนี่ยตอนเรากระโดดขึ้นไปปุ๊บเราจะต้องทำแบบนี้ตอนอยู่กลางอากาศทำแบบนี้เป๊ะๆเลย7กระโดดขึ้นปุ๊บแทงเข่ามือเกาะปล่อยให้รอบมันหมุนแล้วก็8งั้นเนี่ย9ถูกต้องเลย ต้องเก่งมาก10 11 12 13 14 15เหลือ5เท่านั้นสู้ๆจูเนียร์6นั่นแหละแทงเข่าเข้าปุ๊บมือกอด17นั่นแหละ แทงเข่าเข้ามือกอด8เก่งมากแทงเข่าเข้ามือกอด9ได้วะได้วะ20เอ้ยได้แบบนี้ตอนอยู่กลางอากาศต้องแบบนี้เลยนะตอนนี้ก็พักก่อน ใช่ ออก <laughs> เย็นขึ้นครับอึสอึสเอ้ยได้อยู่ ลองทำเองดูที่ front roll ง่ายขึ้นไหม หลังจากร่างกายแข็งแรงแล้ว
อ๋อ
ตายเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวหมดแรงเหรอ หมดแรงช่วงไหน ช่วงขา หรือช่วงมือ ช่วงขาขาหมดแรง งั้นพัก ชั่น หนึ่ง จะเหยียบแว่นพี่นะ สองอุ้ยฟอร์มดี ทำตามที่เราเชื่อมั่นอ่ะเราเชื่อว่าทำยังไงถูกทำอย่างนั้นแหละ เท่าไหร่แล้วได้นับไหม
ก็จะหก
7แล้ว นั่นแหละ 8สวยมาก แล้วให้ทำแบบนี้ทำได้ไหม เอาไปทำให้ดู กระโจนไป แล้วเอามือยันแล้วก็กิ้ง อันนี้มันไดโล ตั้งสมาธิ ทำได้นะ อันนี้คือขั้นที่2ของท่าที่พี่ยังไม่สอน แขนต้องแข็งแรงตัวต้องกลม สติต้องดี เราทำแบบนี้ก่อนก็ได้ ทำแบบนี้ก่อน ลอง โดดก่อน ได้ ถ้ามั่นใจก็ค่อยม้วนตัวไป กดหัวกดคางม้วนตัว ใช่ถ้ามั่นใจกดหัวกดคางม้วนตัว แค่นั้นแหละ ใช่ไม่ต้องกระโจนไปไกลแค่ไกลกว่าแต่ก่อนนิดนึง ใจไหม ใจใส่เลย <laughs> ใช่ อะไรแล้วก็เก็บคอเก็บคางทำตัวกลมๆมันก็ไม่เป็นไรละ เป็นไงบ้าง ตัวไม่กลมมาดิ หนึ่งอย่าเอาหัวลงเนี่ยพยายามไม่เอาหัวลงอ่ะพยายามเกร็งหัวไหล่กับเกร็งมือให้ได้หัวอย่าแตะเอาแค่หลังลงเอาหลังลงเลย ขึ้นหลังลงสุดตัว นั่นแหละถูกต้องเลยนะสวยๆสอง สามเก่งมากเก่งมาก คราวนี้จากงอจากเราพับแขนไว้เราลองยืดแขนให้มันตึงกว่านี้นิดนึง ไม่ต้องไปข้างหน้า ให้มันอยู่ตั้งฉากนั่นแหละแต่ให้มันตึงนิดนึง ก็คือจากที่เราไว้เงี้ย แล้วโน้มตัวไป ถูกต้องถูกต้องงั้นแหละอันนี้ใส่แรงเข้าไปมันจะหมุนปุ๊บปุ๊บยืนขึ้นได้เลย รอบที่ 4แต่คิดนาน 5แล้ว ทำตามที่เราคิดเราคิดว่าทำไงถูกทำงั้นแหละ 6นั่นแหละเราอย่าคลายตัวเกรงตัวไว้ตอนที่หมุน เพราะถ้าอยู่กลางอากาศคลายตัวปุ๊บคือหลังลงเลยแอปเลย น่ะอันนี้คลายตัวเขาเรียกคลายตัวมันจะไปต่อไม่ได้เพราะเรายืดตัวออกจากหัวเข่า7แล้ว ไป8น่าเห็นไหมเราคลายตัวออกเราต้องไม่คลายตัว8แล้ว9เราต้องตัวกลมดิ๊กเลยตัวเป็นรูปวงกลมเลยนะ นะ เป็นไร เจ็บข้อเท้า นั่นแหละ ต้องทำตัวตรงกลมๆมาไว้ให้หัวเข่าชิดกับอกเอาไว้ ถูกต้อง พยายามเก่งอยู่ ถ้าเก่งไม่อยู่มือจับไว้เลยเหมือนแต่ก่อนที่น้องทำแต่ก่อนหลังลงปุ๊บน้องจะเอามือจับเข่าเอาไว้ ใช่อย่างนี้แหละ สวยงามสวยงามรอบสุดท้ายแล้ว ไปต่อไป เก่งมากเก่งมาก นี่เลยไหม ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will Fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't.